นะคะก็คือนายภูมิมงคลแสวงสุขนะคะ แล้วก็นางสาววรัชยา
ผาแดงนางไอโซนที่หนึ่งครับโซนที่หนึ่งฮะ
ศิลาพัฒน์นะคะ อันนี้นะคะก็
เดี๋ยวขยายหน่อย
เป็นส่วนของนางป้ายโซน2นะคะ
ค่ะ ลำดับต่อไปเลยนะคะก็จะเป็นป้ายพระฉายาลักษณ์นะคะ
สวยงามมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ
เชิญโดยนายธนกรนะคะกิจถนอมแล้วก็นางสาวกมลชนกสุโธค่ะ
อันนี้พญาแถน นั่งสนมพญาแถน โซนที่หนึ่งครับนี่
สำหรับป้ายทางทุ่มนะคะของเราก็จะเชิญโดยนะคะนาย
บังไฟ
อนิรุณนะคะเก็บทรัพย์แล้วก็นางสาววรัญญาทุทุมมาค่ะแล้วก็ตัวเด่นนะคะของเราผาแดงนางไอนะคะ
ไฟงาม
มีในส่วนของป้ายผาแดงนางไอ่นะคะหนึ่งท่านนะคะ นางสาวชลิการหมั่นคิดค่ะ
ค่ะสำหรับตัวผู้แสดงเป็นผาแดงคือใครคะ
ค่ะ นายกฤษดาสายรื่นนะคะ
แห่งามรถแห่
แล้วก็นางไอเองก็คือ
ใช่ค่ะ นางไอ่ของเราคนสวยโซนที่2ก็คือนางสาว
จิรถา
จิรฐา
นะคะ
อนุยาหงส์นะคะน้องจ๋าของเรา
ใช่ค่ะ
โซนที่หนึ่ง
นั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาด้วยขบวนของพญาแถนค่ะควงคู่มากับมเหสีนะคะ
ใช่ค่ะอลังการมากเลยนะคะ
ผาแดงนั่งไงป้ายผาแดงนั่งไง
พญาแถนโซนที่2นั่งแบบสบายนะคะ
อ่า
ค่ะ
เอา โอ้นางลำ
ค่ะตอนนี้นะคะประธานในพิธีเปิดของเรานะคะท่านผู้ว่านะคะท่านสสนะคะท่านก็
สวยครับสวย
มาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะขบวนของเรานะคะในโซนที่2ก็กำลังเข้าสู่บริเวณ
ประหยัดถ่ายรูปเด้อ
สนามพิธีเช่นเดียวกันนะคะเมื่อทุกท่านเข้ามาในสนามแล้วนะคะเราก็จะดำเนินการตามพิธีการต่างๆนะคะซึ่งทางพิธีกรจะได้นำเรียนลำดับขั้นตอนให้ท่านได้รับทราบนะคะในส่วนของตอนนี้นะคะเราจะให้ทางท่านผู้ว่านะคะ
พระบรมฉายาลักษณ์ โซนที่สอง โอ้
แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคะได้เดินชมขบวนนะคะแล้วก็ได้พักผ่อนอิริยาบถสักครู่หนึ่งนะคะ
รถใหญ่แฮะ โอ้ครับสวัสดีครับพญาแถน พญาแถนครับพญาแถน โอ้นั่งสนมหลายต้นนี่ไหม นั่งสนมก็หลายแต่พญาแถนองค์นี่
เพื่อที่จะ รอขบวนนางรำของเราได้เข้ามาครบถ้วนนะคะในส่วนของโซนที่2ค่ะ
โอ้สวยครับสวย สวย สวยครับสวยอันนี้มีว่าทับเงาะ
เมื่อสักครู่นะคะเรายังไม่ได้แนะนำเรียนเลยนะคะว่าพญาแถนของเราคือ
<laughs> โอ้หลาย
ใช่คุณพ่อสนั่นอุดรศรีนะคะ
ปีนี้ชุดเสื้อแดงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนพระมเหสีของท่านพญาแถนนะคะ
อันนี้คือบ่คือหมูโอ้แถวนี้บ่คือหมูตัวนี้ สามนั่งนี่บ่คือหมู
ก็คือคุณแม่วิไลวรรณคำสาสินค่ะ
อันนี้พิเศษบ่พิเศษกว่าหมู
ค่ะแล้วก็ในส่วนของ
ไว้
ป้ายการละเล่นนะคะก็ผู้เชิญป้ายได้แก่นางสาวอุรัสยาโพทองค่ะ
เห็นไหมพูดเพิ่นนี่
แล้วก็ป้ายขบวนนางรำต่างๆได้
ได้ฟ้อนน้ำหมูวะนี่
ก็คือนางสาว
ฟ้อนเด้อกูขึ้นนี่ฟ้อนกูขึ้นซ้อมกูขึ้น
อัจฉริยาพรพลเยี่ยมนะคะซึ่งนะคะขบวนนางรำต่างๆก็กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่บริเวณพิธีในวันนี้นะคะก็นะคะเป็นเกียรติของตำบลสัสขันเราเป็นอย่างยิ่งนะคะที่
เอาซ้อมกูขึ้นวะ นางลำเฮาครับ นางลำโซนที่หนึ่ง
เราได้รับเกียรตินะคะจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านสนั่นพงษ์อักษรนะคะท่านได้
โอ้แกอย่างมากนี่
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการจัดงานบุญบั้งไฟของตำบลสัสขันในครั้งนี้นะคะ
เบิ่งยังไง โอ้นี่
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะขบวนนางรำนะคะของโซนที่ 2 นะคะก็กำลังขับเคลื่อนเข้ามานะคะ
หมอลำก่อนซิ่งครับนี่หมอลำก่อนซิ่ง สวัสดีครับ
ยังสนามโรงเรียนบ้านกัมพูชาโนนสะพานตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวหมอลำก่อนสิ่งหน่อย
สวยสดงดงามมากเลยนะคะดูตามที่ดูนะคะ
โอ้ หมอลำที่หมอลำก่อนสิ่งครับ
ก็คงจะมีการแบ่งกันนะคะว่าให้แต่งชุดพื้นบ้านนะคะหนึ่งชุดแล้วก็แต่งชุดนะคะ
จังหน่อยยังย้อนใส่ครับจังหน่อยยังย้อนใส่ครับ สวยงามครับสวยงาม
ที่เป็นการละเล่นนะคะอีกหนึ่งชุดนะคะด้วยผ้าลายดอก
ครับครับ โอ้พี่แค้น เอา
นะคะ ก็สวยสดงดงามเป็นคนละอย่างนะคะ
ซึ่งเสื้อผ้าการแต่งกายนะคะก็เป็นชุดที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็มี
โอ้ มันดำดีไว้คนนี้
ใช่ค่ะ
บ้างนะคะ เป็นชุดที่เป็นชุดไทยศาสขันธ์ที่เราใช้ในการพิธีการต่างๆนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะทางท่านผู้ว่าของเรานะคะก็ได้ให้เกียรติเดินชมขบวนค่ะวันนี้นะคะ
เดี๋ยวจังหน่อยจังเบิ่งฟ้อนครับ เดี๋ยวนี้กำลัง เข้ามาในโซน
ใช่ค่ะ
ท่านควงคู่มากับท่านสส คนเก่งของเรานะคะ ท่านสสเมประภาเฮงไพบูลย์นะคะ ก็ได้เดินชมขบวนนะคะ ท่านเงาะป่าท่าน หมอลำนะคะ วันนี้ท่านก็มาร่วมให้การต้อนรับด้วยนะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดนะคะ คุณสวดีจันดีนะคะ
เป็นอย่างนี้ครับ
ท่านปลัดสุทัศน์ทองศรีนะคะท่านก็มานะคะ
โอ้เป็นอย่างนอกบาด
ในส่วนของ
มันก็โพดอะไร
การ เลือกตั้งนะคะ ในส่วนของเขตเทศบาลตำบลต่างๆก็
โอ้โพดแล้ว เอาเบิ่งกันหน่อยครับ
คงจะอยู่ในกระบวนการที่ยังใช้เวลาของการ
โอ้ มันน้ำพุ่งแห้งแต่ว่า
ลงคะแนนอยู่นะคะสำหรับท่านไหนที่
โอ้ เห็นคือกันแต่ว่า
จะเป็นร่วมลุ้นให้กำลังใจกับผู้ลงสมัครต่างๆ เดี๋ยวก็จบจากตรงนี้ก็น่าจะไปลุ้นคะแนนกันได้อยู่นะคะ
โอ้ ย ว่าสู
น่าจะทันอยู่
ใช่ค่ะ
ว่าสูว่าสู
สวยสดงดงามมากเลยนะคะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ทั้งสองโซนค่ะ
ครับหน้าตาดิฟอนงามเอางามงาม
ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะทราบว่านะคะ
โอ
แต่ละโซนก็ทำกิจกรรมมาอย่างเต็มที่นะคะ
้ ชุดหยังก่อนครับนี่ชุดหยังนี่
เพื่อที่จะได้รังสรรค์นะคะ
ชุดหยังก่อนครับนี่ ฮะ
ให้งานแล้วก็
พังขี้บ่
งานบุญบั้งไฟของตำบลสัสขันของเราในวันนี้นะคะสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ
โอ้คือแต่งตัวดีแต่พังขี้ มาเป็นพญาแถนที่สุดอ่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ไปยังท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะ พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะคะ
ครับครับ
ที่ได้ให้ความใส่ใจนะคะ ร่วมมือร่วมแรง
โซนที่สองกำลังเข้ามาครับโซนที่สอง
ใจกันนะคะในการจรรโลงความสมัครสมานสามัคคีนะคะ ในพื้นที่ตำบลสัสขันธ์ของเราให้คงอยู่นะคะ
มดแดงมดแดงครับ
เพื่อที่จะ
ระวังมดแดง
ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะคะ ให้คงอยู่นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ตามที่ดูนะคะในขบวนฟ้อนรำของโซนที่2ของเรานะคะ ก็มีนะคะในส่วนของยุวชนแล้วก็เด็กและเยาวชนนะคะ ร่วมในขบวนฟ้อนรำด้วยนะคะ ก็เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะที่ดีงามนะคะ ให้ลูกหลานของเรานะคะ ได้เรียนรู้นะคะคู่กันไปกับ พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนให้เติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพพร้อมที่จะนำพาความรู้นะคะ มาพัฒนาชุมชนต่อจากเราได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆมากค่ะ
พญาแถน
ค่ะซึ่งขบวนต่างๆนะคะก็น่าจะเข้ามาสู่ในบริเวณนะคะการจัดที่นะคะครบ เกือบจะหมดแล้วนะคะคณะกรรมการเองนะคะท่านก็ได้เดินนะคะ ตร ให้คะแนนนะคะการร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะตั้งแต่การเคลื่อนขบวนนะคะจนถึง
เป็นไส้ของไง
ที่ จัดงานวันนี้นะคะซึ่ง
เอา โอ้หลากหลายเลยทีมเลยครับ
คณะกรรมการและกรรมการของเรานะคะที่ตัดสินขบวนนี้ที่หนึ่งที่สองในวันนี้มีคะแนนมากนะคะ
โอ้ยว้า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 ย
สอง
ก็เปิดเพ้อว่าแต่ง ว่า เป็นหยังเลยเป็นหยังเขาสิแก้ไขมดแดง
ที่ถวายแด่เขา
โอ้สุดยอดสุดยอด
สง่าแบบสวยงามมากนะคะ ซึ่งนะคะก็ได้รับปัจจัยจากไม้เมตรมาด้วยนะคะ
ทีมที่สองนี่
ไป
นี่ของไงครับไส้ไงครับ ของไงครับไส้ไง โอ้มีตำโหกความ
ดูน้องๆหนูๆนะคะที่ ขบวนฟ้อนรำโซนที่สองนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ มาฟ้อนรำนะคะร่วมกับนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในขบวนแห่ในวันนี้นะคะก็คือ
โอ้ตำโหกความครับ
ในขณะนี้นะคะทาง
เห็นฝ่ายไหมยาย
อาจารย์ทนงศักดิ์นะคะท่านปลัดอวสนะคะ
นั่งกีครับนั่ง
พระเมธนะคะเอ็มไพบูลย์นะคะท่านสสเขต4ของเรานะคะก็ภูมิใจไทยค่ะท่าน
ใส่ไงบ้าง โอ้สุดยอดเด้อนี่สุดยอดครับครับนั่งกี
ขบวน
แต่ว่าแต่ละโซนนี่
โต
อัน มุ่นพอมุ่นแม่นี่เป็นไห้แล้วมุ่นพอ <laughs> มุ่นพอนี่เป็นไห้แล้วสุดยอด มุ่นพอไงนะ ครับผู้ใหญ่เลียดครับ
นั่นเป็นเสียงของคุณพี่ไพบูลย์สมนาการเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าในวันนี้
ครับ
ว่าหนึ่งท่านก็ได้ร่วมมาเป็น
เอาลำซิ่งครับลำซิ่ง เอาซิ่งลำซิ่ง เอาเข้ามาเลยครับเข้ามา โอ้ ลำซิ่ง
เพราะว่าพี่น้อง
เอา
อยู่ตรงนี้นะคะเห็นขบวนไทยนะคะเป็นนะคะก็ชื่นอกชื่นใจกันนะคะผู้จัดงานต่างๆนะคะทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมซุ่มซ้อมได้ร่วมจัดตกแต่งขบวนต่างๆนะคะเพื่อที่จะออกมาให้งานในวันนี้ออกมาสวยงามสำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้
เอาละ
ขอขอบคุณ
ครับสวัสดี
ไม่ทราบว่า การนะคะที่ให้การตัดสินนะคะก็คงจะหนักใจอยู่ไม่น้อยนะคะเพราะว่าตามที่ดูแล้วนะคะทั้งสองโซนเข้าหลักเกณฑ์นะคะ
ขออนุญาตครับ
ซึ่ง คณะของท่านประธานเองนะคะขบวนต่างๆนะคะก็ได้เข้าสู่บริเวณนะคะสถานที่การจัดงานได้ครบทุกขบวนนะคะครบทุกกิจกรรมแล้วนะคะก็ท่านประธานเองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านสสเมประภาเฮงไพบูลย์แล้วก็คณะนะคะให้การ ได้เดินเยี่ยมชมขบวนได้เดินพบปะทักทายกับพ่อแม่พี่น้องนะคะเอาเข้ามาสู่สนามทุกท่านแล้วสวดๆให้เจ้าของทั้งเทือนนะพี่น้อง
มีแต่คนงามๆเนาะค่ะเนาะสอนค่ะ
งามอีหลีเด้อค่ะงามงามงามค่ะปีนี้สะอ่อนอีหลีค่ะจ้า
จ้า สวยสวยเบิ้งผู้ใดกับมีแต่ผู้หน้าตาพองๆจ้า
จ้า ค่ะปีที่แล้วน่ะพญาแถนมาองค์เดียว
คือน้ำไหลแท้กว่าตัวนี้
ปี
ใช่
สมใจอยู่เนาะ
นี้พญาแถนมา 3องค์เลยนะคะโซนที่ 1 นะคะของอบตแล้วก็ของโซนที่ 2นะ
สมใจอยู่วะ สมใจอยู่น้ำไหลวะ สมใจอยู่น้ำ
ใช่
คะ
ไหล
ค่ะ
มาครบทุกโซนเลยนะคะพญาแถนนะคะ
โคตรแล้วโคตรแล้ว โอ้
อันแดงๆนี่ก็หันมาหาพิธีกรค่ะแถนแบบไหน
โอ้พระเอกหมอลำสวัสดีครับ โอ้
อะไรพิธีกรมองไม่ค่อยเห็น
รับงานไหนแน่เนาะมื้อนี้
ตาพอดีมันก็
รับงานไหนแน่ครับมื้อนี้
เห็นแต่แดงๆอันนั้นค่ะในขณะที่ทาง
โอ้หลายงาน พระเอกหมอลำครับพระเอกหมอลำครับท่าน
ท่านผู้ว่านะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านสสนะคะได้เยี่ยมชมขบวนของเราอยู่นะคะก็จะขออนุญาตนะคะ
อ๋ อกองการศึกษาครับ เพิ่นแต่งตัวเป็นหมอลำ
นำเรียนนะคะพิธีการต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
สร้างสีสันจักหน่อย โอ้มันสุดยอด
เอา น้ำก็ออกได้
โอ้
โอ้ยตื่นน้ำออกมาหันแม่
โอ้ย
ตายเลย โอ้
โอ้
เมืองโซนที่หนึ่งนี่
อันนี้เป็นจินตนาการของท่านผอ.นิรันดร์นะคะ
เป็น ชุด
ล้วนๆนะคะ
ที่
ใช่ค่ะ
พร้อมเพรียงกันครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะงานบุญประเพณีของเรานะคะขาดไม่ได้เลยก็คือผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่นะคะที่นะคะไม่ว่าจะจัดกิจกรรมอะไรนะคะก็ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะคะท่านแรกนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะไปยังฟาร์มสมดีนะคะที่ท่านได้นะคะเดินทางมาร่วมกิจกรรมนอกจากนี้ก็ยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะในการสมทบกิจกรรมบุญบั้งไฟในวันนี้ด้วยค่ะ
ทางไหนท่าน ผู้ใดก็มาเปิดงาน ผู้ว่า โอ้ แล้วก็ สส ก็มา ครับครับ งานบุญบั้งไฟปี 68เนาะ ครับ มื้อนี้วันที่ 11 พฤษภา 12 จุดเนาะครับครับครับ นี่ครับนางรำโซนที่ 1ครับ
ก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
ร่วมกัน
ท่านต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือจากริมทุ่งสหัสขันธ์รีสอร์ทนะคะ
7 หมู่บ้าน เนาะ โซนที่ 1 7 หมู่บ้าน ฝนก็สิตกเพราะฝนครับบัดนี้
ที่นะคะได้เข้ามาร่วมชมขบวนแห่บุญบั้งไฟของเราแล้ว
จักหน่อยย่านฝนตกก่อนให้เพิ่นเปิดไข่อยู่เนาะ
ก็ยังได้ให้การสนับสนุนนะคะงบประมาณนะคะสมทบนะคะเพื่อให้การขับเคลื่อนงานนะคะบุญบั้งไฟนะคะเป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
เปิดงานก่อนไข่อยู่ เอาเมืองนางลำครับ โอ้ย ส้น เขาเจ้าแต่งตัวตามสบายเลยเด้ โอ้ยเขาเจ้านั่น
ตอนนี้นะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่าใช้จ่ายเขาเจ้าบ่หลายคือเขาเนี่ย
กาฬสินธุ์ของเรา นะคะท่านก็
ครับ
คงจะเดินชมนะคะ
ครับ ทางเข้านั่นโอ้
ยังขบวนแห่นะคะของทั้งสองโซนอยู่นะคะซึ่งนะคะ
ครับเอาชุดงามมาชุดงามทางเข้า ชุดกินขาดแล้ว
ในปีนี้นะคะก็ทราบว่าน่าจะอลังการกว่าปีที่แล้ว
มันไม่ยั้งบาด
ใช่ค่ะ
นะคะ ใช่
โอ้
มองจากข้างบนนะคะเราจะเห็นภาพที่แตกต่างจากปีที่แล้วเยอะมากเลยนะคะเพราะว่า
ย ไม่ยั้งก่อน โอ้ไม่ยั้งหรอวะ
อย่างปีที่แล้วนะคะในส่วนของกระบวนการต่างๆเนี่ยก็มีเข้ามาแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะก็ปีนี้นะคะถือว่านะคะ
ไม่แต่ญาติ
นอกจากบรรยากาศที่ดีรูปแบบที่สวยงามแล้วนะคะทางท่านพ่อเมืองของเราเองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านสสนะคะท่านก็
อบต. สหัสขันธ์ครับจัดขึ้น
ลงพื้นที่อย่าง
ปีที่สอง
ตลอดเลยนะคะในส่วนของพื้นที่ตำบลสสันเรานะคะท่านได้ความเมตตาในพื้นที่ของตำบลเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะใน
เป็นปีที่สองแล้ว ไปหิวลาไปไหนไปหิวลา
นี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านไว้ในโอกาสนี้
ฮะ
ใช่
ด้วยนะคะ
เอาไก่
แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะคะทุกท่านเข้ามาแล้วนะคะก็
โอ้ไก่เอาลงแล้ว โอ้ครับครับ
ก่อนที่เราจะ
ครับยากเนาะ
ดำเนินพิธีการต่างๆพิธีเปิดนะคะซึ่งในปีนี้นะคะเราก็ได้นำเรียนไปแล้วนะคะว่าทางท่านผู้ว่าได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดให้เรานะคะก็จะมีการก่อนที่จะเรียนเชิญท่านเข้าสู่กระบวนการต่างๆนะคะเรามี
กูว่านคือว่านล่ะ ครับเบิ่งนางล่ำเขาครับ ฮะ พญาแถน ว่าไปนั่งทั้งรถไปไหน
การโชว์นะคะ
คุณเด้นั่งทั้งรถเลยพุ่นนั่งทั้งรถ
รำของหนึ่งนะคะจะเป็นในส่วนของอบต.
กับนั่งสนมเพิ่น
สสันนะคะแล้วก็ เป็นการรำของโซนที่1นะคะแล้วก็จะปิดท้ายด้วยการรำของโซนที่2นะคะหลังจากนั้นนะคะพิธีกรนะคะก็จะเชิญทางคณะผู้จัดงานนะคะก็คือท่าน
อันนี้ของโซนไหนครับนี่ โอ้ กันยัง นี่ล่ะธรรมดาแล้วของเขาเจ้ามันใหญ่โพด บ่ธรรมดานั่น
ธวัชชัยบุญพานันท์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสสันนะคะได้ประจำแท่นพิธีการนะคะเพื่อกล่าวรายงานนะคะวัตถุประสงค์การจัดงานต่างๆนะคะแล้วก็พิธีกรนะคะก็จะได้เชิญทางท่านประธานนะคะประจำแท่นพิธีการนะคะเพื่อที่จะได้รับฟังการกล่าวรายงานนะคะแล้วก็ทางท่านประธานก็จะ
<laughs> บ่ใหญ่ก็ได้ก็มีบ่ <laughs> ครับ โอ้เทศกาลงานบุญอันนี้มัน โชว์ของพ่อของแม่เลยเนาะ โช ว์ โอ้ โหว่าจัง มันต้องโชว์อัน แนวสืบพันธุ์ โอ้ยแต่นายเนาะ
ลั่นฆ้องนะคะเพื่อ
ที่บางไหนกันไหนวะ
แสดงถึงสัญลักษณ์ของพิธีเปิดงานของเรานะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการ
แต่ว่าก็เป็นประเพณีครับ เป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮา
มอบรางวัลนะคะซึ่งในตอนนี้ก็จะมีการตัดสินนะคะของคณะกรรมการแล้วล่ะค่ะว่าคณะกรรมการเนี่ยท่านได้เดินจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงจุดนี้นะคะแล้วก็ท่านจะมีการโชว์อีกหนึ่งโชว์เพื่อที่จะดึงดูดใจของคณะกรรมการเนี่ยว่า
ฟอด
รางวัลที่1จะเป็นของใครรางวัลที่2จะเป็นของโซนไหนนะคะก็มาดูกันนะคะแล้วก็ในส่วนของลำดับการจัดงานกิจกรรมก็จะเป็นตามที่พิธีกรได้นำเรียนทุกท่านให้ได้ทราบเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก่อนที่จะมีการโชว์นะคะก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะให้ท่าน ได้เลื่อนรถก่อนนะคะรถหมายเลขทะเบียน 4 กว 1539 กรุงเทพนะคะรถทะเบียน
ไป
4 กว 1539 กรุงเทพนะคะขอความอนุเคราะห์นะคะให้ท่านได้เลื่อนรถด้วยนะคะค่ะ
ค่ะซึ่งความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะวันนี้ท่านมาสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลนะคะการแสดงต่างๆนะคะพร้อมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ โชว์ที่หนึ่งนะคะจะเป็นโชว์การแสดงฟ้อนรำของอบต.สหัสขันธ์นะคะ 10 นาทีนะคะ โชว์ที่2จะเป็นในส่วนของขบวนนางรำในโซนที่1และก็จะปิดท้ายในส่วนของนางรำในโซนที่2เราจะใช้เวลาในการแสดง โชว์ละ 10 นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ โชว์ที่1ของอบต.สหัสขันธ์เริ่มได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ได้มาร่วม ชมนะคะ โชว์ของเราที่จะได้แสดงในวันนี้ด้วยนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ท่านไหนที่อยากสนุกนะคะ ร่วมฟ้อนรำไปกับโชว์ของเราได้เลยค่ะ